ใจและเจตนาอยากขายอาหารพรีเมียมในราคาที่ลูกค้าจ่ายแล้วรู้สึกคุ้มมากซาโจ้พยายามเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้หลายอย่าง หลายหลายอย่างผมนี่เป็นคนเปลี่ยนเมนูบ่อยมากยุคก่อนเนี่ยจนพนักงานรำคาญผมอะอันไหนขายไม่ดีผมตัดออกอันไหนลูกค้าไม่คือสมัยก่อนเนี่ยใช้มือถือนะฮะถ่ายและทำเมนูใหม่ตลอดตลอด ก็ซาโจ้ต้อง กราบขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ช่วย สนับสนุนแบรนด์ไฮโซซูชิมาตลอดยาวนานมากนะครับ คือเรามีลูกค้าหลากหลายกลุ่มหลากหลายนักการเมืองนักธุรกิจ คนที่ทำออฟฟิศแถวนี้ใกล้ไกลนะครับชาวบ้านที่แวะเวียนมากินกับเรานะครับเพราะว่านโยบายซาโจ้ สั่งปลาชิ้นเดียวก็กินได้ทุกคนเลยฟรีข้าวฟรีซุปฟรีน้ำฟรีเครื่องดื่มนะครับไม่จำเป็นต้องมากินบุฟเฟ่ต์แต่เราแค่เน้นบุฟเฟ่ต์ กินซาบะย่างเกลือแซลมอนย่างเกลือมีข้าวมีซุปอะไรให้หมดเลยนะครับซาโจ้แบบสบายสบายอ่ะผมคิดว่า เราอยู่คู่กับลูกค้าอยู่กับพนักงานให้น้องมีงานทำแล้วก็เกิดความสุขเกิดความ balance นะครับไม่เอาเปรียบกันและกันให้มันอยู่ได้ ขายอาหารอะไรซาโจ้ก็พูดตรงไปตรงมานะครับ บนหลักการ ใจเขาใจเราซาโจ้พูดตลอดราคายุติธรรมนะครับ